You may now select your heroes. The battle begins.
ตันเปิดมา จังหวะนี้ครับใส่เต็มที่ได้ของแมทธิวครับกระชากเข้าป้อมมาเลยครับนีชา โดนบอดี้สไตล์ไปแล้วบอดี้บล็อกให้ตีครับทาวเวอร์ก็ยิงย้ำต่อ first blood ไหมฮะ เป็นด้านฝั่ง Evil Genius ครับผมสตาร์เตอร์เลนเฟดไปด้วยนั่นแม็กนาร์ first blood นั่นเองฮะ มาช็อกเวย์ครับผม ทางด้านของฝั่งวิสเปอร์จะไกเซเนียฮะ เลนทางด้านของฝั่งสเวนไม่ได้ strong ขนาดนั้นนะ สกีเวอร์กระชากย้ำต่อฮะอันหนักจะเต็มก็ไซเลนเซเนียฮะ คือแบบอารมณ์สู้ได้สบายวันนี้ ยูซอนวาหน่วงมาในวันนี้ครับ ตียิงกูครับแพ็คไปก่อนครับทางด้านของฝั่งซีทมายครับฟอร์ดบายถึงจับล็อกไว้ครับอินเซเนีย ยืนคู่ท้ายกันอีกวันสวัสดีครับ เอ็มมาตีไปครับซันอินเซเนียครับ ซีทมายก็ฟาดกันต่อครับ ไซเลนนิชานิชาถอยกับเขาป้อมไปฮะ สกอร์ยังศูนย์ต่อหกฮะ ดีเจอร์ดึงมาโอ้ซัดยับไปครับใส่ด้านของแพนด้าบูฮะเรียบร้อยที่ใครแต่ไม่ได้ครับทางฝั่งตัวทีม Liquid ฮะ แล้วตอนนี้ประกาศจะไล่จี้มาใส่ด้านนิชาฟอร์สไปถึงไว้อินเซเนีย เก็บทั้งในอิลูชันลูนไปครับนิชาสกีเวอร์ชากมาบูคอมานไปเรื่องต่อ อาร์ พี จับรวบปลึงไปฮะบอลไซฟ้าลงยังเป็นเกียร์ นิชาแตกพ่ายไปเรียบร้อยครับ ตันเปิดมาครับผมแล้วก็สับยับไปครับผมทางด้านของวิสเปอร์ละลายครับ โดนนะครับมิสิกแฟลร์ ขอบคุณฟีฟ่านะครับ พี ซี ซี พี แอล นี่ครับผม support มาหนึ่งปีแล้วครับขอบคุณครับ เดินผ่านวอร์ดครับบ็อกซี่แล้วก็นิชาครับโดนไล่จับแล้วฮะสกีเวอร์ไปครับผมบาเดไซฟาดมาครับโดนไซเลนไปนะครับอ่าโดนสลักเกี่ยวฮะเรียบร้อยครับ โดนไล่ต่อครับทางด้านของไพมอสปริงสเวนเปิดมาสตันแล้วก็กอสเตนไปครับสับเน้นๆมาครับเลือดเด้งสู้ไว้ก่อนครับท่านซีสมายก็จะวูคองก็ไม่ได้ครับติดไซเลนนั่นเองครับเรียบร้อยก็ซีสมาย รายการก็พยายามถอยครับส่วนไซครับบททางด้านของฝั่งแพนด้าบูไปเรียบร้อยครับ ด้านของแมทธิวครับแตกพ่ายครับนกพายุพัดมาจี้ครับทางไซสเวนบิงมาสตันทับเบิลทอยเปิดย้ำต่อ อาร์ พี จับรวบครับ กิซาโนว่าหน่วงไว้สเวนตีเบิ้ลมาครับเอโคเซเบอร์แล้วก็อินฟลเบตครับบ้านมาอีกหนึ่งทีที่เมื่อคิวนั่นมิกกี้ไปเลยฮะ อืม
Dire's structures are fortified.
Radiant structures are fortified.
จิกแฟลลงต่อฮะ บูคองมาไล่กว่านี้ครับด้านนี้สับยับไปครับผม ก็สเตนเปิดผ่านมาอัดจากท่านฝั่งแมทธิวครับผมแล้วเรื่องนี้ครับพากัสก็แตกพ่ายครับ เหมือนจะ อาร์ พี พื้นหรือเปล่าเมื่อกี้ไปโดนสเก็ตสงครามครับทางด้านโดของฝั่งวิสเปอร์ฮะ จีไปเดินแพนเดอร์โบครับไอโอ สับทีครับเกือบหายครับเปิดมาอินฟนเบสเซตอัพไปครับไฟเผาลิสแนนเพาครับไล่ตามไปต่อครับแพนเดอร์บูครับเรียบร้อยแล้วก็สับยับอีกหนึ่งทีครับใส่ทางด้านของวิสเปอร์ ไม่รอดครับเมกะคิวนั่นฝั่ง มิกกี้ไปเลยฮะ
Bottom tower is under attack.
เผลอๆก็ อาจจะเก็บยาวๆเป็นทางด้าน อีเทเลนเสริมมาด้วยเพิ่มระยะ skill อะไรประมาณ เปิดไปก็บอกกระชากหนึ่งเย้าต่อครับมิกกี้จัดการด้านซีสมายเรียบร้อยครับ ก็สเตนมาคุมมาวอลคลายเปิดวิ่งมาต่อ ไล่หาก็มีใครหรือเปล่า ไม่มีฮะ
Dire's bottom tower is under
น่าจะไหลเอาทอมเมนเตอร์ต่อฮะ ตันยัดไปบอก บูคองมานเปิดนี้ครับสับเน้นๆไปครับอาจนั้นฝั่งซีสมายเรียบร้อยฮะ ตีโน่ทาวเวอร์ต่อครับ
Attack.
ทางฟาโดเมเก งัดมาแล้วก็สกีเวอร์ดึงไปครับทีเทอร์ลิงมาในวันนี้ครับ ทางด้านสเวนก็สับแรงแล้วก็แพนด้าบูครับล่วงไปครับและทางด้านนี่ครับมิกกี้สับย้ำต่อที่เมื่อกี้กอดไลครับ นีชาปราดแบบคมๆฮะเปิดให้ก่อนนั่นเอง
Dire's bottom tower is under attack.
ทีเบอร์กระชากต่อครับ ทีเบอร์การเปิดผ่านไปครับ ทางด้านของฝั่งซ้ายครับถอยดึงได้หรือเปล่าครับ ก็สเตนเปิดมาครับสับยิบยับต่อดิซิเวเลครับดึงไว้เดกอนฉีดไปกับนิชาไล่หมดครับนี้เอ้าสเวนครับผมโดนมังกี้คิงกับด้านสลากจี้ไปครับผิดเหลี่ยมนิดนึงสกีเวอร์กระชากมา อาร์ พี ครับสองแล้วก็ช็อคเวฟรวบมาสามครับผมยังไงต่อแต่อินเซนีครับเปิดฟีซิกพีก็ไถมันมันยับยับเลยครับ โอ้โห damage หนักครับผมทางด้านฝั่งคริสตัลไมเดนแม่สาวน้อยครับแตกพ่ายไปกับซีสมัยแล้วก็ไปการต่อด้วยด้านของฝั่งแมทธิวครับแตกสี่ครับ EG ไล่ฟอสไปย้ำต่อทีมไว้ไปที่เรียบร้อยครับ ปิดฉากตัวสุดท้ายครับผมนั่นคือไอโอครับแพนด้าบู แล้วก็ขึ้นทำการตีหน้าของทาวเวอร์บาแรกต่ออีกทีนึงฮะไม่ได้ทำ
Dire's middle tower is under attack.
damage ไปห้าพันสี่ครับ ทุกอย่าง all in ไปที่ด้านสเวนนะ ไมเดนก็เลยเปิด Freezing Field ก็แบบคมๆแน่นๆนะ
Dire's structures are fortified.
ซึ่งสลากกับทางด้านฝั่งมังคีคิงหน้าแนบอยู่ครับเมื่อกี้
Radiant structures are fortified. Dire's middle tower is under attack.
แน่นเครื่องแน่น เครื่อง
Dire's middle tower has fallen. Dire's middle barracks are under attack.
ตีเดิน บาแรกไปฮะ ชิ้นใหญ่ สกีเวอร์กระชากมา ตันอินฟอร์เบตไปแล้วก็มิดิกแฟร์ครับแอสซอเซฟไปต่อลิสแนนพาวครับอินฟอร์เบตย้ำต่อใส่ด้านฝั่งวิสเปอร์ วิสเปอร์เรียบร้อยครับ
Dire's middle barracks are under attack.
ด้านนี้ pop smoke มา Liquid ครับ กะว่าจะสวนใส่ทางด้านฝั่ง EG กับ EG ถ้าแพ้ fight นี่อาจจะ จี จี ไหมเนี่ย อาร์ พี รวบมาครับเอาจังหวะเปิดดีแต่ดูหมู่มาครับผมขัดจังหวะต่อครับไม่ได้จ่าย damage ต่อเนื่องครับไม่ได้จะ skill ต่อเนื่องครับหมู่คอมานขั้นหลังครับผมจี้ไปที่สาวน้อยไม่ได้ไม่ได้เปิดโกเซปเตอร์หลบไปแล้ววิสเปอร์แมทธิวรวบมาต่อตีใส่นั่นมังกี้คิงซีสมายไม่รอดครับผมเรียบร้อยกับ จี จี คอฮะ ปิดฉากกันไป ก็เป็นทางด้านของฝั่งทีม Liquid ครับผมชนะไปครับใน play นี้ กาวควีนมาคลาสสิกกด Storm ในช่วงต้นเหรอฮะปาพิษแล้วก็ยิงหน้าอย่างเดียวใช่ไหม ดูดิวมาด้านของเซนีครับถอยครับ สายไป first blood ครับผมแมทธิวจากการนั้นอีเซนีครับเงินนำ อยู่นิดหน่อยฮะ Liquid ส่วนนั้น EG ก็ได้ first ไป จีมาต่อแพนด้าบูฮะฝั่งนี้ ได้ first ที่หลังครับแต่เทเลเบกครับเมตามอฟมา ยิงหน้าก็ใส่ครับกับท่านบ็อกซี่ อืมวิสเปอร์บอกจากการอีเซ่ครับ แต่แน่นอนว่าทางด้านสตอมเนี่ยมันรอเวลหกแล้วมี Ball Lightning ที่เหลือก็ wave เอา creep อีกนะฮะ อัด skill เอา creep อัด skill เอา creep ไป Reflection บอกแล้วก็ลูบิกมาเซอร์ก็จับดึงไป พากาสก็บอกปิดทางด้านของข้อฝึกบ็อกซี่ไปได้ฮะ หน่วงเล่นเน็ต ตัดบอร์ดช่วยกันไปครับ
Dire's bottom tower
แมทธิวก็เฟสโบจีมาฮะ จังหวะเผลอๆเหมือนกันเจอไมเดนล็อกฮะ แล้วก็ไปจี้ไมเดนครับผมจับยกดึงมาก่อนแมทธิว แล้วก็ทำการ Shadow Strike ครับหน่วงแล้วตีปิดงานนั้นบ็อกซี่ครับ สบายแล้วคุยน้ำเพนในเกมนี้ ถ้าไหนเพนได้ชนะหนึ่งเกมก็พอฮะ แต้มก็จะทะยานไปครับการันตีสายบน มาดูเกมกันก่อนครับจับยกมาครับใส่ด้านฝั่งซ้ายครับ เกือบเป็นลมครับขวานจ้วงทำ damage นิดหน่อยครับส่วนบ็อกซี่ปั๊ม stick แล้วก็ถอยออกไปได้ฮะ มี warp ซ้อนมาเป็นควีนครับผม อันตีกรีดปิดไปเลยครับทางด้านฝั่งโซนิกเวฟฮะ แตกพ่ายครับวิสัย
Radiant's middle tower is under
จีเอาเสือวอร์ดมาเฟซโบไปฮะแพนด้า แฟนขึ้นไกลกาวไปครับด้านโดของฝั่งบ็อกซี่ครับแตกพ่ายครับ
Radiant's middle tower is under attack.
Killing Spree ครับซีสมัย ถ้าเป็นกรณีนี้ถ้าเบดบูมเสมอกับ LGD แสดงว่าเบดบูมเนี่ยต้องใช้เบรกกับด้านฝั่งแอสเตอร์นี้ตกชั้น ใส่จัดการด้านแพคสไปฮะ
Radiant's middle tower is under attack.
ด่านนี้จี้ไปที่บ็อกซี่ครับผม บ็อกซี่ครับอืมอินเซเนียดีไนท์ทันครับแต่นิชาผมจัดการฝั่งแพนด้าครับผมแล้วก็แมทธิวครับละลายหมดเลยฮะ double kill ของนิชาครับเอ้า ตอนแรกนึกว่าจะเสมอ ตอนนี้อาจจะไม่เสมออาจจะไม่ เชนเคิร์สไปบอลนิ่งเปิดมาใส่แว่นแพนด้าบูฮะ ซัดลงต่อนิชาจัดการแพนด้าบูไปเรียบร้อย เปิดเพิ่งคล็อกมาฮะ บอลนิ่งออกไปนิชาด้าเดี๋ยวฝั่งบ็อกซี่ไม่รอดฮะ แพ้แคสโซนจัดการไป แต่วิสเปอร์ได้แวนการ์ดแล้วยืนทนเลนสบาย นี่คือเขาจัด offlane ชน offlane carry ชน carry บอลนิ่งเปิดมาใส่ด้านฝั่งวิสเปอร์ ไพมอลสปีดหรือเปล่าฮะสหายไพมอล สตันเปิดไปครับดาโดของฝั่งใส่ไพมอลรอครับแล้วก็วิ่งต่อฮะแต่เหนื่อยจะจัดครับโดนดิสเปลครับ แล้วใส่ครับโดนกรีดเข้าไปครับเรียบร้อยฮะ ไล่ตามต่อที่ฝั่งบ็อกซี่ครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไกลหรือเปล่าหรือเปล่าครับฟอนไปถึงจับล็อกไว้และควีนเพนเก็บงานไป dominating ฮะ damage ปิดไม่ลงครับโดนสวนฮะแล้วเปิดสองมาแล้ว Liquid นี่ก็ last word ไปครับผมแล้วก็ warp กลับฮะทางด้านฝั่งอินเซเนียตีมให้ไปกัสเลยครับ warp ซ้อนมา แมทธิว เฟดโบไปติดเลนดรอปฮะ ก็ปีมาเป็นบอลเรนนิ่ง เขาคล็อกล็อกไว้ใส่ด้านวิสเปอร์เอาวิสเปอร์สวยฮะไม่มีทางด้านไพบอลสปีดนะ บอลเรนนิ่งยัดมาบอลเซงไว้ครับฟอร์ดไว้ก็เอาสวนน้ำหน้าพังครับทางด้านนิชา เจอควีนก็มาสกรีนไปครับผมแล้วก็ฟรีซิ่งฟิลโซนก่อนใส่นั้นใส่ใส่กัดฟัดสู้ตีเข้าไปครับอัดหนักแล้วเปดูซ่าวาร์ปลงมาครับเพื่อปลดสโตนเกตครับผมมองหน้าชั้นสี่มิติสเน็กโฉกไปใส่เต็มข้อบอกที่นั่นซีสมายฮะ แลก หมัดกันไปครับ
Dire's middle tower is under attack.
EG เสียไปสามครับทางด้านฝั่ง Liquid เสียไปสองฮะ
Dire's middle tower.
ฟาร์มเบนเชียนฮะเงินพุ่งทะยานมาเป็น แปดพันเจ็ดร้อย ครับส่วนด้านเทเลเบตก็ เจ็ดพันแปดร้อย แล้ว นี่วัดเงินหน่วยต่อหน่วยดูซ่ากับด้านเทเลเบตแล้วโกบอลเซเลนเปิดมาขัดจังหวะครับ ลูบิกมานาหมดครับผมท่านอีสเนียนเหลายาวๆครับเรียบร้อยครับแมทธิว ไล่ตามต่อฮุกเข้าไปใส่หน้าตัวของแพนเดบูครับแพนเดบูเปิดฟิสิฟิลมาครับฝั่งนี้ครับบอลไลนิ่งเข้าไปครับดึงใส่ต่อแพนเดบูครับเรียบร้อยครับไมเดนลากตามต่อใส่หน้าตัวของฝั่งควีนครับควีนกระโดดถอยไปยิงเซนบิสเปิดอีกทีเดียวอีกทีเดียว
Dire's top
กำลังกลับคืนสู่ร่างเดิมแล้วกลับคืนสู่ร่างเดิมได้ครับทางด้านของฝั่งรีมาเตอร์ลาตีกรีดมาอย่างนี้เต็มหน้าบอลใส่หน้าฝั่งนี่ครับนิชาแล้วก็อิเซเนียครับแต่นิชาวาร์ปดีกลับไม่ได้อิเซเนียไม่รอดครับติดพิษตายฮะ อ้าว มานาจะหมดเอาครับมิกกี้ยังไงต่อเทเลเบตเข้ามาเสิร์ฟครับแปลงเมตาบอฟยิงยัดไปเลยครับถึกทนครับผมถึกทนต้องซื้อเกิดมาช่วยครับและแยกล่างอีกครับยื้อนานมากครับทางด้านเมดูซ่าดูซ่าตอนนี้เข้าเลือดแล้วครับเข้าเลือดแล้วสกิลเพจปั๊มสติ๊กตู้ครับมานาทานไว้ก่อนแล้วมานาหมดไปมานาเด้งมาอีกหนึ่งทีมิกติสเน็กมิติสเน็กยืนในดอกสุดท้ายผมแล้วก็นี่บอลและนิ่งกวาดมาครับนิชาใส่หนักต่อที่ประกันแล้วก็วิสเปอร์บอกเอาเมดูซ่าไม่ลงครับจังหวะนี้แล้วสวนไปใส่เฟอร์แพนเดอร์บูครับ double kill ของนิชาเลยฮะ
Dire are scanning.
โอ้มิกกี้ครับผม manage mana ดีจากครับจังหวะเกี่ยวครับด้วยมิติกสเนกครับ กับทางด้านสติ๊กใหญ่ครับผม
Radiant's bottom tower is under attack.
เดินไฟครับสวัสดีชาครับ ซี ดับเบิลยู แล้วก็ทันเดอร์คลับ ก๊อปปี้สกิลลาสเวิร์ครับบอลนิ่งอัดยัดลงไปใส่ด้านแมทธิวครับแมทธิวไม่รอดแล้วโกบอลเซเลนปาดมาต่อใส่ควีนควีนโดดไม่ได้ครับเรียบร้อยฮะ double kill นั่นมิกกี้ครับเจอแอบงูฉกโปกเข้าไปแต่ฟีซิงฟิลก็ยัดมาที่นั่นบ็อกซี่บ็อกซี่ขยับไม่ได้เรียบร้อยก็โดนเวสเซลเผาด้วยนะ
Radiant's bottom tower is under attack.
ก็เป็น สิบหก ต่อ สิบหก ครับตอนนี้เงินของ
Radiant's bottom tower has fallen.
Liquid นำอยู่ ห้าเค ครับ
Dire's top tower has fallen.
แต่ดูจากทรงแล้วท่าทางยังไงก็แล้วแต่โอ้โหไพมอสปีดมา ไพมอรอหยุดผ่านกันไป ก็มีแมนต้าผมยิงละลายฮะแมนต้าของเมดูซ่าในแผ่นนี้คือได้รับ benefit ครับ benefit ของ mana shield ด้วยครับ ทำให้ถึกตาม mana ที่มีอยู่ฮะ ส่วนไอ้ damage โดนแรงขึ้นก็ตาม illusion illusion penalty แล้วฮะ จะบอกว่าไม่ว่ายังไงครับ group A ก็ต้องมี tiebreak ครับตอนนี้เดี๋ยวออกหน้าไหนเดี๋ยวค่อยสรุปกันอีกทีนะฮะ แฟร์ปากเข้าไปครับไซเลนแมทธิว
Radiant's bottom tower is under attack.
แมทธิวถอยก่อนฮะ บอลเลนิ่งวอลเซกดึงไปครับนิชาจากการนั้นแมทธิวครับเรียบร้อยคิลลี่สปีครับ ไซเลนเปิดมาครับที่ตรงนี้นิชาครับนิชาไม่รอดครับ โดนเข้าไปครับเมดูซ่าครับพยายามจะเล่นเกมเร็วถอยดีกว่า
Dire are scanning.
ฮุกมาใส่เต็มครับ จัดหนักนั่นบ็อกซี่ครับบ็อกซี่ครับยืนทนไปละลายครับวิสเปอร์
Dire's courier has been killed.
บอลนิ่งเปิดใส่ลูบิกแล้วฮะลูบิกสไลด์ออกก่อนฮะ
Radiant's bottom tower
ให้ trade กับเมดูซ่าครับเมดูซ่าคำฮะบัตเตอร์ไฟตีบ้านแล้วเนี่ย ฮุกมาจังหวะนี้ใส่เทเลเบตบอลนิ่งเปิดยาวต่อโกโบเซนไปครับบี้ใส่เทเลเบตเทเลเบตนี่เกือบตายครับ ไปว่าสปีดไปแล้วด้วยครับทางด้านโดของฝั่งบลูมาเตอร์ไฟรอหยุดไว้ฮะ ฝั่งบ็อกซี่จะถอยครับถอยไม่ได้นี่ไซโคนตัดนั่นดูซ่าไว้ แต่บ้าแหลกนี่แตกไปแล้วนะยิงยัดลงต่อแตกไพ่หรือเปล่าเรียบร้อยครับตายคาไพเบอร์สปีดฮะ อันตีควีนนะครับกรีดอัดแนวหลังก็ตัดไปสามบอกแต่ควีนก็ไม่รอดครับโดนมิกกี้ยิงฟรีครับกด เอ พื้นอย่างเดียวครับทางด้านฝั่งดูซ่าครับ ด้านตัวของนิชาวาร์ปรีบกลับไปก่อนครับติดพิษครับผมต้องรีบไปรีเลือดฮะ Liquid ครับผมไทยครับบาเรกด้านล่างแตกไปครับไหลต่อตรงกลางหรือเปล่าฮะ บีนมาเตอร์ ดอกฮิวมา โฟคอกไว้ครับผมแล้วก็เด้งย้ำต่อเซฟฝั่งแมทธิวแมทธิวสไลด์ครับเทเลเบครับยิงจากนั้นไฮกราวครับ
Has been killed.
กดหน้าในทิพยับผมจัดการนั่นบ็อกซี่ไปได้ครับเพกัส แต่เพกัสก็จ่ายทางหน้าตัวของเมตาบอฟไปแล้วนะ สิบเจ็ด เค การเงิน สิบแปด เค ทางด้านทีม Liquid ครับ เหลือแค่บาร์กลางครับจะเอาเมกะคีมครับ ถ้าแพ้ไฟนี้พิจารณานะฮะ จี จี เลยหรือเปล่า เอ่อ ดูซ่าครับยืนยิงแบบสบายๆควีนเพนออกฮาเบิร์ดมาครับเอาไว้ผูกแขน ผูกมือครับปลดอาวุธที่สาม เนี่ยกลางมาครับเอาร่างปลอมไถไปเลยแล้วกันฮะ โลตัสครับผมยัดไป พยายามจะยิง tower ออกให้หมดครับตอนนี้แล้วยิงทางด้านฮีโร่นะครับโดนไปคนละครึ่งหลอดครับระยะทำการนะอันตรายสุดๆครับ ใส่โคนป่านั้นนาโดของฝั่งดูซ่าไว้ครับดูซ่ามากี้ยิงปลาของแน่นจัดครับจับยกดูซ่าไว้ดูซ่ายิงยัดไปครับ และทางฝั่งนี้ไพบอลสปินทันไหมไพบอลสปินไม่ทันไม่มี buyback ด้วยครับทางด้านวิสเปอร์ผม
Middle tower has
และบาแรกมาครับเน้นๆเลยครับ Liquid ครับ เคลือบบ้านกันไว้ก่อนครับ EG อ้อมข้างมาเจาะหลังเลยแล้วกันฮะ โกบอลเซเลนเปิดไปเสียจังหวะวอลเซกดึงเอาไว้มูโฉกปกเข้ามาครับต่อไพ่รอหยุดฟังแล้วเทเลเบตเทเลเบตไม่ทำอะไรก็แตกพ่ายครับ ด้านนี้ซีสมายผมวาร์ปกลับไปคนเดียวอยู่ลำพังวาเวแล้วก็เกี่ยวนั่นแพนบูครับแตกไป ฮะ